สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องกักตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับว่าดูว่าสาธารณสุขมีประกาศยังไงบ้างนะครับผม เผยแนวทางปฏิบัตินะครับ ล่าสุดสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ต้องกักตัวแล้ว แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อยู่ห่างจากคนอื่นนะครับ ต้อง รู้ว่าตัวเองสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ จากผู้ที่ติดเชื้อนะครับ ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก็มีความเสี่ยงสูงก็พยายาม ข่าวกันนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศครับผม บรรยากาศในการเดินทางนะครับ คือว่าผมเรียกแท็กซี่นะครับ มีความจำเป็นที่ทางบริษัทให้ ไป ตรวจเลือดนะครับผม เพื่อ ทำการจะได้รับผลตรวจเลือดมาประกอบกับ คำร้องขอต่อใบอนุญาตนะครับผม การที่สถานการณ์ยังทุกวันนี้นะครับ รัฐบาลสิงคโปร์ยังควบคุมอยู่นะครับผม มาตรการควบคุมยังเคร่งครัดอยู่นะครับ หมายถึงว่าเราจะไปหาหมอนะครับ จะไปตรวจโรค เราจะไปคลินิกไม่ได้นะครับผม เราเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ รัฐบาลสิงคโปร์จัดสถานที่ไว้ให้ต่างหากนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ เราจะไปตรงศูนย์ที่เขากำหนดให้นะครับ เราจะไปที่คลินิกไปหาหมอที่คลินิกไม่ได้นะครับผม ไปตามที่ที่เขากำหนดให้นะครับ เป็นที่เจ้าหน้าที่ให้บริการครับผม สวัสดีครับผม ครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมีข่าวข่าวมานำเสนออีกนะครับผม ก็อย่างเป็นที่รู้ๆกันนะครับ แต่เมืองไทยเราก็ ยอดผู้ติดเชื้อรายวันก็ ลดลงได้บ้างนะครับผม จากระดับ สี่ห้าพัน ก็ลดลงมาประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับ ไม่ถึง สี่พัน สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย นะครับ แต่ยอดผู้เสียชีวิตก็ ยี่สิบ กว่ารายอยู่นะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับ มีประกาศจากสาธารณสุขนะครับผม ว่า เกี่ยวกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องกักตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับว่าดูว่าสาธารณสุขมีประกาศยังไงบ้างนะครับผม เผยแนวทางปฏิบัตินะครับ ล่าสุดสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ต้องกักตัวแล้ว แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อยู่ห่างจากคนอื่นนะครับ ต้อง รู้ว่าตัวเองสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ จากผู้ที่ติดเชื้อนะครับ ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก็มีความเสี่ยงสูงก็พยายามปลีกตัวเองนะครับผม ก็ไม่ไปใกล้ชิดกับผู้อื่นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังอยู่ห่างจากคนอื่นนะครับ สังเกตอาการตนเองด้วยนะครับผม นะครับสิบวันนะครับ สังเกตอาการตัวเองระยะเวลาสิบวัน แล้วก็ต้องตรวจนะครับ ตรวจ เอ ที เค นะครับ เมื่อมีอาการนะครับผม ครับ เราจะดูกันว่าใครคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ใครคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ คือผู้ที่ใกล้ชิดพูดคุยกับผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อในระยะ สองเมตรนานกว่า ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยไอจามใส่นะครับ ตั้งแต่ สาม วันก่อนมีอาการหรือขณะมีอาการนะครับ แล้วก็อยู่ในสถานที่ปิดนะครับ อากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับ กับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนานกว่า สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็แนวปฏิบัติสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ คือว่า แนวปฏิบัตินะครับสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ก็ไปทำงานก็โดยแยกพื้นที่กับคนอื่นนะครับผม ใช้มาตรการป้องกันตนเองสูงนะครับผม งดไปที่สาธารณะ ทำกิจกรรมกับคนหมู่มากนะครับผมก็งดนะครับผม ใช้ขนส่งสาธารณะที่หนาแน่นนะครับขนส่งสาธารณะที่หนาแน่นก็ไม่ควรนะครับผมก็รู้ตัวเองว่าสัมผัสเสี่ยงสูงก็พยายามนะครับ จะได้ไม่ได้แพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับแล้วก็ สังเกตอาการตนเองสิบวันนะครับ ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการระบบทางเดินหายใจนะครับผม แล้วก็หากพบติดเชื้อรับบริการ เจอแจกจบนะครับผมที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษานะครับผมตามนี้นะครับ เป็นผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับผม ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังนะครับเด็กเล็กผู้ป่วยนะครับผม งดใกล้ชิดกลุ่มเปราะบางอย่างน้อยสิบวันนะครับ ตรวจ เอ ที เค วันที่ห้าและวันที่สิบหลังสัมผัสผู้ป่วยนะครับผู้ติดเชื้อหรือผู้มีอาการนะครับนะครับผม อันนี้ทางนี้นะครับผมข้อยกเว้นนะครับผมยกเว้นเป็นผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับหมายถึงผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังเด็กเด็กเล็กป่วยนะครับผม ก็งดใกล้ชิดนะครับกลุ่มเปราะบางอย่างน้อยสิบวันนะครับ ตรวจ เอ ที เค วันที่ห้าและวันที่สิบหลังสัมผัสผู้ป่วยนะครับผู้ติดเชื้อหรือเมื่อมีอาการนะครับผมก็ตามนี้นะครับนี่เป็นประกาศจากสาธารณสุขนะครับก็มีมาเล่าบอกกันสั้นๆนะครับผม ก็ ไม่ เยอะมากมายนะครับผมก็มีข้อปฏิบัติอย่างว่านั่นแหละครับผมคือว่าใครคือผู้สุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงสูงนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับก็คือใกล้ชิดผู้พูดคุยกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อระยะสองเมตรนะครับผมนานกว่าห้านาทีผู้ป่วยไอจามใส่นะครับหรือตั้งแต่สามวันก่อนหรือมีอาการนะครับ ขณะมีอาการนะครับ อยู่ในสถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับกับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนานกว่าสามสิบนาทีนะครับถ้าพบว่าเราไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่รู้ว่ามีผู้ป่วยที่เราได้ใกล้ชิดอะไรเราก็ต้อง ระวังตนเองนะครับแล้วก็แนวปฏิบัติสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ไปทำงานก็แยกกับคนอื่นนะครับผม ใช้มาตรการป้องกันตัวเองสูงสุดนะครับผมงดไปที่สาธารณะนะครับทำกิจกรรมกับคนหมู่มากก็งดนะครับผมใช้รถขนส่งสาธารณะที่หนาแน่นก็ต้อง งดนะครับผม แล้วก็สังเกตอาการตนเองสิบวันนะครับ ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการในระบบทางเดินหายใจนะครับหากพบติดเชื้อนะครับรับบริการเจอแจกจบนะครับที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษานะครับผมนะครับ ทั้งนี้ยกเว้นนะครับผู้เป็นผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังนะครับเด็กเล็กนะครับ งดใกล้ชิดกลุ่มเปราะบางอย่างน้อยสิบวันนะครับแล้วก็ตรวจ เอ ที เค วันที่ห้าและวันที่สิบนะครับหลังสัมผัสผู้ป่วยนะครับ หลังสัมผัสผู้ป่วยผู้ติดเชื้อหรือผู้มีอาการนะครับผมก็ตามนี้นะครับนี่ ผมก็อ่านโดยย่อนะครับตามที่ประกาศของสาธารณสุขนะครับผมว่าเราจะเอาว่ามาถึงกันนะว่าต้องได้กักตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังตนเองนะครับประกอบก็พยายามไม่ไปใกล้ชิดสัมผัสผู้อื่นนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับผม นะครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องกักตัวแล้วนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับผม ก็มาตรการผ่อนปลนนะครับผม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมาเล่ามาบอกกันเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำช่องครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ทำช่องนะครับผมถ้ากลับไปหาเยี่ยมเยือนช้าบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจบกันแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจมากๆนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆนะครับ